หนุ่มตกใจกลับบ้านมาเจอเสื้อผ้ากระจุยกระจายคิดว่าโจรขึ้นบ้านสุดท้ายจับได้เป็นฝีมือเจ้าเหมียวแอบเล่นซนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคลิปของหนุ่มคนหนึ่งค่ะซึ่งถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะคะเมื่อเขาเพิ่งกลับมาจากทำงานแล้วพบว่าเสื้อผ้าในบ้านถูกโยนเกลื่อนเต็มพื้นตอนแรกเขาตกใจคิดว่ามีขโมยบุกบ้านจึงรีบเช็คทรัพย์สินว่าหายไปหรือไม่แต่พอวิ่งไปถึงระเบียงก็ต้องตกตะลึงค่ะเพราะคนร้ายตัวจริงก็คือเจ้าเหมียวสุดรักของเขานั่นเองโดยเจ้าเหมียวแอบปีนเข้าไปในเครื่องซักผ้าฝาหน้าเขี่ยผ้าออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นก่อนจะใช้ถังซักเป็นเหมือนลู่วิ่งวิ่งเล่นสนุกสนานโชคดีที่ตอนนั้นเครื่องไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้นะคะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ด้านชาวเน็ตได้เอ่ยแซวว่านี่คือแมวสายออกกำลังกายชัดๆบางทีเจ้าแมวเหมียวกำลังส่งสัญญาณให้ชายหนุ่มซื้อลู่วิ่งให้ก็เป็นได้อย่างไรก็ตามหลายคนได้เตือนว่าหากมีเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้ระวังเป็นพิเศษแม้กรณีของชายหนุ่มจะดูขำขันแต่ถ้าเครื่องเปิดอยู่หรือแมวเผลอกดปุ่มจนเครื่องทำงานขึ้นมาคงไม่ใช่เรื่องตลกอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ